ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ พรรษา ในกรุงกบิลพัส เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงถือกำเนิดในศากยวงศ์ สกุลโคตมะ พระองค์ประสูติในวันศุกร์ ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีจอ ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ พรรษา ณ สวนลุมพินีวัน ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัส แคว้นสักกะ กับกรุงเทวทหะ แคว้นโกริยะ พระราชกุมาร ได้รับการทำนายจากอสิตาฤาษี หรือกาลเทวินดาบส มหาฤาษีผู้บำเพ็ญญาณอยู่ในป่าหิมพานต์ ซึ่งเป็นที่ทรงเคารพนับถือของพระเจ้าสุทโธทนะว่า พระราชกุมารนี้เป็นอัจฉริยะมนุษย์ มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน บุคคลที่มีลักษณะดังนี้ จะต้องเสด็จออกจากพระราชวัง ผนวดเป็นบรรพชิต แล้วตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน พระราชมารดาก็เสด็จสวรรคต พระเจ้าสุทโธทนะทรงมอบหมายให้พระนางมหาประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระคณิษฐาของพระนางสิริมหามายาเป็นผู้ถวายอภิบาลเลี้ยงดู เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงพระเจริญมีพระชนมายุแปดพรรษา ได้ทรงศึกษาในสำนักอาจารย์วิศวามิตรซึ่งมีเกียรติคุณแพร่กระจรไปไกล ไปยังแคว้นต่างๆ พระเปิดสอนศิลปวิทยาถึง สิบแปด สาขา เจ้าชายสิทธัตถะทรงศึกษาศิลปวิทยาเหล่านี้ ได้อย่างว่องไว และเชี่ยวชาญจนหมดความสามารถของพระอาจารย์ ด้วยพระราชบิดา มีพระราชประสงค์มั่นคงที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะทรงครองเพศคฤหัสถ์ เป็นพระจักรพรรดิผู้ทรงธรรม พระเจ้าสุทโธทนะมีพระราชดำริว่าพระราชโอรส สมควรจะได้อภิเษกสมรส ทรงสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา พระราชธิดาของพระเจ้าสุปปพุทธะและพระนางอมิตา แห่งเทวหานคร ในตระกูลโกริยวงศ์ ให้อภิเษกด้วย เจ้าชายสิทธัตถะได้เสวยสุขสมบัติ จนพระชนมายุได้ยี่สิบเก้าพรรษา พระนางพิมพายโสธาราจึงประสูติพระโอรส พระองค์มีพระราชหฤทัยสิเนหาในพระราชโอรสเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระองค์ทรงทราบถึงการประสูติของพระโอรส พระองค์ตรัสว่า ราหุล บ่วงเกิดแล้ว เครื่องจองจำเกิดแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้ที่มีพระบารมีอันบริบูรณ์ ถึงแม้พระองค์จะทรงพรั่งพร้อมด้วยสุขสมบัติมหาศาลก็มิได้พอพระทัยในชีวิตคฤหัสถ์ พระองค์ยังทรงมีพระทัยฝักใฝ่ใคร่ครวญถึงสัจธรรม ที่จะเป็นเครื่องนำทางซึ่งความพ้นทุกข์อยู่เสมอ พระองค์ได้เคยเสด็จประพาสอุทยานได้ทอดพระเนตรเทวทูตทั้งสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย และบรรพชิต พระองค์ทรงพอพระทัยในเพศบรรพชิต สมณะสิทธัตถะได้ทรงศึกษาในสำนักอารานดาบสกาลามโคตและอุทกดาบสรามบุตรณกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ พระองค์ ทรงประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักของอาลานดาบส กาลามโคต ทรงได้สมาบัติคือ ทุติยานตติยาน อากาสนันตญาณ วิญญาณันตยาตญาณ และอากิจัญญาตนญาณ ส่วนในการประพฤติพรหมจรรย์ ในสำนักอุทกดาบสรามบุตรนั้นได้ทรงสมาบัติแปดคือ เนวสัญญานา สัญญายตญาณ สำหรับญาณที่หนึ่ง คือปฐมญาณนั้น พระองค์ทรงได้ขณะกำลังประทับขัดสมาธิเจริญอานาปานสติกรรมฐานอยู่ใต้ต้นหว้า เนื่องในพระราชพิธีวัปปะมงคลเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากทั้งสองสำนักนี้แล้ว พระองค์ทรงทราบว่ามิใช่หนทางพ้นทุกข์บรรลุพระโพธิญาณตามที่ทรงมุ่งหวัง พระองค์จึงทรงลาอาจารย์ทั้งสองเสด็จไปใกล้บริเวณแม่น้ำเนรัญชราที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม กรุงราชคฤห์แคว้นมคธ เมื่อพระองค์ทรงหันมาศึกษาค้นคว้าด้วยพระปัญญาด้วยพระองค์เอง แทนการศึกษาเล่าเรียนในสำนักอาจารย์ ณ ทิวเขาดงคสิริ ใกล้ลุ่มแม่น้ำเนรัญชรานั้น พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญทุกกริยาคือการบำเพ็ญอย่างยิ่งยวดในลักษณะต่างๆ พระมหาบุรุษได้ทรงบำเพ็ญทุกกริยาเป็นเวลาถึงหกปี ก็ยังมิได้ค้นพบสัจธรรมอันเป็นทางหลุดพ้นจากทุกข์ พระองค์จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกกริยา แล้วกลับมาเสวยพระกรายหารเพื่อบำรุงพระวรกายให้แข็งแรง ในการคิดค้นหาวิธีใหม่ ในขณะที่พระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกกริยานั้น ได้มีปัญจวัคคีย์คือ พราหมณ์ทั้งห้าคนได้แก่ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ เป็นผู้คอยปฏิบัติรับใช้ ด้วยหวังว่าพระมหาบุรุษตรัสรู้แล้ว พวกตนจะได้รับการสั่งสอนถ่ายทอดความรู้บ้าง และเมื่อพระมหาบุรุษเลิกล้มการบำเพ็ญทุกกริยา ปัญจวัคคีย์ก็ได้ชวนกันละทิ้งพระองค์ไปอยู่ในป่าอิสิปนะมฤคทายวัน นครพาราณสี เป็นผลให้พระองค์ประทับอยู่ตามลำพังในที่อันสงบเงียบ ปราศจากสิ่งรบกวนทั้งปวง พระองค์ได้ทรงตั้งสติดำเนินทางสายกลาง คือการปฏิบัติในความพอเหมาะพอควรนั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เวลารุ่งอรุณ ในวันเพ็ญเดือนหก ปีระกา ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า นางสุชาดาได้นำข้าวมัทุปายาตเพื่อไปบวงสรวงเทวดา ครั้นเห็นพระมหาบุรุษประทับที่โคนต้นอาชปลานิโครสหรือต้นไทรด้วยอาการอันสงบ นางคิดว่าเป็นเทวดา จึงถวายข้าวมธุปายาส แล้วพระองค์เสด็จไปสู่ท่าสุประดิษฐ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงวางถาดทองคำบรรจุข้าวมธุปายาส แล้วลงสงสนานชำระล้างพระวรกาย แล้วทรงผ้ากาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ หลังจากเสวยแล้ว พระองค์ทรงจับถาดทองคำขึ้นมาอธิษฐานว่า ถ้าเราจะสามารถตรัสรู้ได้ในวันนี้ ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไป แต่ถ้าไม่ได้เป็นดังนั้น ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด แล้วทรงปล่อยถาดทองคำลงไปในแม่น้ำ ถาดทองคำลอยตัดกระแสน้ำไปจนถึงกลางแม่น้ำเนรัญชรา แล้วลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปไกลถึงแปดสิบศอก จึงจมลงตรงที่กระแสน้ำวน ในเวลาเย็น พระองค์เสด็จกลับมายังต้นโพที่ประทับ คนหาบหญ้า ชื่อโสธิยะ ได้ถวายหญ้าปูลาดที่ประทับณใต้ต้นโพ พระองค์ประทับหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออกแล้วทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า แม้เลือดในกายของเราจะแห้งเหือดไป เหลือแต่เอ็นกระดูกก็ตาม ถ้ายังไม่บรรลุธรรมวิเศษแล้ว จะไม่ยอมหยุดความเพียรเป็นอันขาด เมื่อทรงตั้งจิตอธิษฐานเช่นนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงสำรวมจิตให้สงบแน่วแน่ มีพระสติตั้งมั่น มีพระวรกายอันสงบ มีพระหทัยแน่วแน่ เป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องปราศจากกิเลส ปราศจากความเศร้าหมอง อ่อนโยน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ทรงน้อมพระทัยไป ทรงรู้ชัดว่า ชาตินี้สิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นั่นคือพระองค์ทรงบรรลุวิชาที่สามคือ อาสวัคยญาณ ในปัจฉิมยามแห่งราตรีนั่นเอง ซึ่งก็คือการตรัสรู้ของพระสัพพัญญตญาณ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จากการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระบารมีอย่างยิ่งยวด พระองค์ทรงตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหกปีระกา ขณะพระชนมายุได้สามสิบห้าพรรษา วันที่เสด็จออกผนวดจนถึงวันตรัสรู้ธรรม รวมเป็นเวลาหกปี พระธรรมอันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น คืออริยสัจสี่ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ทรงเสวยวิมุตติสุข ณ บริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ ทรงรำพึงว่า ธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ เป็นการยากสำหรับคนทั่วไป จึงทรงน้อมพระทัยไปในทางที่จะไม่ประกาศธรรม พระสหัมบดีพรหมทราบวาระจิตของพระองค์ จึงอาราธนาให้ไปโปรดมนุษย์ โดยเปรียบมนุษย์เหมือนดอกบัวสี่เหล่า ดังต่อไปนี้ หนึ่ง อุคติตันยู คือพวกที่มีสติปัญญาฉลาดเฉลียว เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมก็สามารถรู้และเข้าใจในเวลาอันรวดเร็ว เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่พ้นน้ำ เมื่อต้องแสงอาทิตย์ก็เบ่งบานทันที สอง วิปาจิตัญญู คือพวกที่มีสติปัญญาปานกลาง เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว พิจารณาตาม และได้รับการอบรมฝึกฝนเพิ่มเติม สามารถรู้และเข้าใจได้ในเวลาอันไม่ช้า เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ปริ่มน้ำ จะบานในวันถัดไป สาม เนยยะ คือพวกที่มีสติปัญญาน้อย แต่เป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อได้ฟังธรรมแล้ว พิจารณาตาม และได้รับการฝึกฝนอบรมเพิ่มเติมอยู่เสมอ เมื่อขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อ มีสติมั่น ประกอบด้วยศรัทธาปัสสทะ ในที่สุดก็สามารถรู้และเข้าใจในวันหนึ่งข้างหน้า เปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งจะค่อยๆโผล่ขึ้นเบ่งบานในวันหนึ่ง สี่ ปทะปรมะ คือพวกที่ไร้สติปัญญา และยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ แม้ได้ฟังธรรม ก็ไม่อาจเข้าใจความหมาย หรือรู้ตามได้ ทั้งยังขาดศรัทธาปสาทะ เปรียบเสมือนดอกบัวที่จมอยู่กับโคลนตม ยังแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลา ไม่มีโอกาสโผล่ขึ้นพ้นน้ำเพื่อเบ่งบาน
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสร นานังคัจฉา
พระพุทธเจ้าทรงน้อมพระทัยไปในการแสดงธรรม แล้วเสด็จโปรดปัญจวัคคีย์ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงแสดงปฐมเทศนาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด เดือนอาสาฬหะ เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตร ในขณะที่ทรงแสดงธรรม พระอัญญาโกณฑัญญะได้ธรรมจักษุคือบรรลุพระโสดาบัน ได้ทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกการบวชครั้งนี้ว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะจึงเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา